ตลาด พจน์คนยโสนะครับพจน์คนยโสเดี๋ยวบอกเบอร์โทร ลูกค้าหน่อยเผื่อลูกค้าสนใจ
ยโสนี่อำเภออะไรพี่
อำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
บอกผม อ๋อครับผม
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ทุ่งแต้ครับทุ่งนางโอกครับ
โอ้ครับผมวันนี้ขายอะไรครับ
ขายของเก่าของมือสองวินเทจครับพี่
ครับผม บอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงครับ
ครับผม061
061นะครับ
761
761
2371ครับพี่
2371 นะครับ
ไม่ต้องโทรมายืมตังค์นะครับ ไม่ค่อยมี
<laughs> โทร
ยินดีต้อนรับครับพี่
ครับผมครับผมอันนี้ก็เป็น พ่อค้าน่ารักนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ <laughs> ขายทุกอย่างเลยนะครับอันนี้
ได้ได้ได้จะได้
<laughs> บอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่
เบอร์อะไรครับติดเผื่อลูกค้าติดต่อ
อ๋อ เบอร์065ครับ
065นะครับ
8603928พี่
ครับผมก็ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวนั้นเปิดอยู่ 8,500 ครับ
อ๋อ 8,500 นะครับโอ เดินส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ทั้งเก่าทั้งใหม่ปนๆกันอยู่ในนี้นะ นี่ พื้นที่มันโอ่โถงนะครับมันไม่แออัดนะ ตลาดมันสะอาดดูพื้น น่าเดินมากนะ ซึ่งเมื่อก่อนผมมาพื้นจะเป็น ปูนที่ขรุขระเฉอะแฉะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาทำพื้นใหม่แล้ว กว้างขวางขึ้นอ่ะสะอาดขึ้นเยอะเลย แอมพวก ของเครื่องเล่นโซนี่นะครับฟิลิป สวัสดีครับ <laughs> ของเก่าของมือสองนะครับ ตลาด พจน์คนยโสนะครับพจน์คนยโสเดี๋ยวบอกเบอร์โทร ลูกค้าหน่อยเผื่อลูกค้าสนใจ
ยโสนี่อำเภออะไรพี่
อำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
บอกผม อ๋อครับผม
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ทุ่งแต้ครับทุ่งนางโอกครับ
โอ้ครับผมวันนี้ขายอะไรครับ
ขายของเก่าของมือสองวินเทจครับพี่
ครับผม บอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงครับ
ครับผม061
061นะครับ
761
761
2371ครับพี่
2371 นะครับ
ไม่ต้องโทรมายืมตังค์นะครับ ไม่ค่อยมี
<laughs> โทร
ยินดีต้อนรับครับพี่
ครับผมครับผมอันนี้ก็เป็น พ่อค้าน่ารักนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทนะครับ วันพฤหัสนะครับผมต้องมาวันพฤหัสนะถ้ามาวันอาทิตย์หรือวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับนะตลาดนี้ก็เป็น ตลาดนัดใหญ่วันพฤหัสนะครับ บางร้านก็ไม่ได้ถามนะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะ ลูกค้าที่ติดต่ออยากสนใจบางทีดูคลิปผมเห็นของที่น่าสนใจอยากจะรู้ก็ <laughs> ต้องมาดูเองนะบางทีก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ โอ้โหนี่ อันนี้สวยเลย ทีวีนะครับ รุ่นเก่าโอตาช่างอันนี้คือตาช่างทองนะครับ ตู้ไม้นะ ทีวีอันเก่าก็มีนะครับ กล่องลังสมัยเก่านะ โอ้ทีวีนะสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศนะโอ้เดี๋ยวผมดู ผมเห็นอันนี้สะดุดตา น่ากลัว เป็นตุ๊กตาผีเปล่า ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสะสมที่ค่อนข้างจะมีเกรดนะ ไม่ใช่แบบเก่าแบบเละตุ้มเป๊ะครับคือเก่าแบบสวยแล้ว น่าจะเป็นของที่แบบคนก็ตามหาแล้วก็ต้องการซื้อนะครับก็ราคาน่าจะแพงอยู่นะ ครับนี่ครับพวกอย่างเงี้ย
จ้าบเลยอ่ะ
เป็นของเก่าที่ว่า เขาตามหากันนะครับ
โอ้เห็นตั้งแต่เช้า ว่าจะดักถามซะหน่อยไม่เอาเดี๋ยวเดินมา
<coughs>
ขวดไอ้นี่มั้งใส่น้ำไง
นี่ครับ
ใช่หลอดดูดมั้ง มันต้องหมุนออกได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ๋อขวดน้ำ
จำ โอ้ยอย่าใช้เลยนะ
โอ้สวย
ตั้งโชว์ไง
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
โอ้
โอ้ <laughs> สวยเลย
อ๋อมีกุญแจด้วยเหรอพี่
มีตอนนี้มีแจมา
โอ้
ไข่เอาเงินได้
เออ
<laughs> ตู้โอ้โห รุ่นเก่าเลยนะเนี่ย
นั่น
เปิดออกได้ครับ
ได้เปิดได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
อันนั้นเอาเหรียญ
โอ้
เออ
โอ้ลาย เรียกว่ามีครบเลย
เปิดอยู่เท่าไหร่เนี่ยพี่
ถ้าไม่มีขา2,000
อ๋อนี่ให้ขา
อ๋อนี่พร้อมขานะครับ อันนี้บอกเบอร์โทรพ่อค้าได้ไหมครับ เผื่อมีลูกคนสนใจถาม
เออนี่เขาไลฟ์สด
ไปลงในเพจใน YouTube อะครับ
นี่อันนี้เลยเปิด
เจ ริญของเก่าพี่
เออ
เจริญของ
เจริญของเก่าของวินเทจ
ครับผมโอเคครับ อ๋อ
นี่ดูป้ายเดี๋ยว
<laughs> อ๋อเจริญเดี๋ยวให้ดูป้ายหน่อยแหม
ผมลงให้เออ
เผื่อลูกค้าสนใจ นี่นะครับเบอร์นี้เลย
เก่าของวินเทจพี่
นี่ของแปลกๆหาไม่ได้ต้องมาหาเจริญของเก่าของวินเทจนะครับ เบอร์โทรด้านในนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับผมเผื่อลูกค้าสนใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ของเก่าของวินเทจนะครับ คำว่าวินเทจก็คือของเก่าที่แบบต้องสะสมแล้วนะครับอาจจะ ขายตามสภาพนะครับอาจจะใช้งานไม่ได้แต่ว่า เป็นของที่มีค่าที่ควรสะสมนะครับ โอ้อันนี้มันเป็น เชิงเทียนใช่ไหมเนี่ย ถาดขนมครกมีเลย ไป ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ขยะไฮโซก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะของวินเทจก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ขยะไฮโซก็จะเป็นของใช้ซะมากกว่านะในอย่างเงี้ย พวกนี้เป็นขยะไฮโซนะครับ ถ้าเป็นของที่เป็นวินเทจมันก็จะเป็นแนวแบบนี้ ของทองเหลืองอะไรพวกนี้นะ มันจะต่างกันนะครับ โทรศัพท์มือสองก็มี ที่ชาร์จแบตก็มี ไป เนี่ยเดินมาครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย เดินซอยนี้อีกซอยหนึ่ง ป่านัดอยู่ซอยไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ โอ้มาคุมเลยนะครับตลาดนี้นะครับ ก็บรรยากาศเริ่มอึมครึมแล้วนะพี่น้อง นี่ของเก่าของ มือสองของสะสมวินเทจนะเยอะเลยนะครับนี่ ก็รับชมกันไปยาวๆนะครับผมจะ ตัดหลายๆคลิปนะครับเพราะว่า เป็นคลิปสองคลิปน่าจะไม่พอนะครับ รีบถ่ายดีกว่านะครับพี่น้อง คือแบบ ดูแล้วจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตัวการ์ตูนก็มีนะครับ ฝั่งนี้รู้สึกจะมีพวก นี่คอมโปนะครับของไอว่าแล้วก็โซนี่นะ โอ้โหเยอะจริงๆ ไปเดินต่อไปนะครับ ก็เครื่องมือช่างส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหลอดไฟ LED นะครับ ตรงที่ใหม่ๆผมก็อาจจะไม่ถ่ายนะครับต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราเดินไปดูของเก่าๆกันแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ โอ้ยว่า
ไปปิดมันทำไมอ่ะ ไปปิดมันก็จบเลยเนี่ย
ฮะปิดเบียดอ่ะ
ผิดจังหวะมันอ่ะ
เป็นโปร
มันผิดจังหวะมัน ใช่ผมไม่ได้เอาร่มมา ไม่ต้องเปิดไอ้นั่นคือออโต้
มาเอาของครับ จ้า
ของที่ฝากไว้ <laughs> ขายทุกอย่างเลยนะครับอันนี้
ได้จ้ะได้
<laughs> บอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่
เบอร์อะไรครับติดเผื่อลูกค้าติดต่อ
อ๋อ เบอร์065ครับ
065นะครับ
8603928พี่
ครับผมก็ตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะตัวนั้น
ตัวนั้นเปิดอยู่ 8,500 ครับ
อ๋อ 8,500นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
ไม่มาอยู่ประมาณ 50,000 เลยนะ
โอ้นะ <laughs> เนี่ยตัวนี้ประมาณ50,000ก็ขาย
ชุดนี้100 เดียว
8,500นะครับ เนี่ยลำโพง
เล่นได้ทุกอย่างเลยครับ
เดี๋ยวให้ลุงดูหน่อย 8,500นะ โอ้ดีเลย เนี่ยครับถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับเบอร์โทรนะ
ขายอยู่400
เขาขายแทบทุกอย่างเลยนะ
แล้วทีนี้มันแตก body ตรงนี้ขายพี่เขาไป400
ของเก่าเยอะเลย โอเคครับขอบคุณนะครับ ไป เดินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องผมมาแล้วไหนๆก็มาแล้ว นี่เครื่องปั่น น้ำผลไม้เครื่องเป่าผม800เอง โอ้โหเยอะเลย นะครับก็ต้องบอกว่าต้องถามเป็นบางร้านนะครับบางร้านก็อาจจะไม่ได้ถามเบอร์โทรนะครับ เครื่องมือช่าง จักรยานนะครับ อะไรรถฝั่งโน้นนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก วินเทจนะครับอันนี้วินเทจแนววินเทจพระเครื่องพระบูชานะครับ อะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ คนก็ไม่ค่อยมาเดินเท่าไหร่นะอันนี้ประมาณสักจะ5 โมงนะ คนก็ยังไม่มานะ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ ตลาดใหญ่นะครับอาจจะที่นี่อาจจะคนอาจจะมาเดินช่วงกลางคืนนะ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ขออภัยนะครับผมถ่ายวูบไปวูบมา เพราะว่ามันมีสองฝั่งที่น่าสนใจ ไม้กระดานต่างๆก็ต่อราคา200 300ก็ขาย เห็นไหมกระติกน้ำร้อนเมื่อกี้ขายไปแล้ว
เรซินเอาไหม มีเกาะมีนี่ มีช้าง
300นะครับ
ไม่ใช่แมว
<laughs> ดูเป็นแมว <laughs> ผมเริ่มขำแล้ว <laughs> ดูเป็นแมวนะ โอ้โห ดูสามล้อรุ่นนั้นดิ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อย คือของเก่าบางอย่างมันก็เป็นของที่เราเคยเห็นในตอนเด็กๆนะครับ คือบางทีมันได้เห็นตอนเด็กๆมันไม่มีค่านะครับ แต่พอเขาเอามาอย่างเงี้ยมันเหมือนของหายากนะครับ ก็ ของใหม่ก็มีนะครับ เคนวูด ผมไม่อยากเดินผ่านเลยนะคือมันของเก่ามันดูมีเกรดกว่าตลาดอื่นเยอะเลยอะ ที่นี่เลยนะ
ที่บ้านตกแบบยาวก่อนมา
ของวินเทจแบบ
ตกสิหนักไหมล่ะ หนัก ไม่น่าเชื่อ นั่งมองเดี๋ยวจะมาถึงนี่แบบว่าหย้อยขนมยึดอีก
โอ้โห โอ้โหสวยมากเลย
เอามาเลยทั้งหมดแล้วนะครับทั้งกองอ่ะ
<laughs>
ทั้งท่อด้วยเลยพี่ ท่อฮาเล่นะจ๊ะ
โอ้อันนี้ท่อฮาร์เลย์
ไฟก็ไฟฮาเล่ครับ
โอ้โหไฟฮาร์เลย์นะครับนี่ ท่อก็ท่อฮาร์เลย์ อันนี้เป็นวินเทจนะครับ
ไม่แพงนะ ขายพ่อค้าไปขายต่อ
อันนี้
ครับ
เป็นวินเทจนะครับส่วนนี้ เป็นส่วนของวินเทจโอ้ยผมเดินอาจจะวิววูบไปวูบมานะครับขออภัยด้วย เพราะว่ามันสวย ผมเห็นแล้วผมก็อยากจะจอดดู เยอะมากนะครับเนี่ยฝั่งนี้ ต้องบอกว่าตลาดนี้ผมว่ามัน ผมมาตอนนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นมากเลยแล้วก็ การ วางสินค้าก็ดูน่าสนใจนะครับคือไม่ละเกะละกะนะ ผมไป หลายตลาดแล้วนี่เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้แล้วอันนี้เขาอาจจะปรับปรุงใหม่นะ นี่ส่วนโอ้ตุ๊กตา หน้านิ่ม ตุ๊กตาหน้านิ่มนะครับ โทษครับ ไป เดินไปเรื่อยๆ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับนะดูไปด้วยกันนะครับคือเยอะจริงๆ ผมอยากจะถ่ายวูบไปวูบมา จักรยานก็มีนะครับ นี่ฝั่งนี้โอ้โหสวย ดูดิ นะครับ